สวัสดีครับสำหรับวันนี้เกษตรอินทรีย์ดินดีกับลุงแดง จะพาพวกเรามาทำแปลงเกษตรแบบถาวรสำหรับแปลงเกษตรถาวรเนี้ยทำหนึ่งอย่างจะได้ประโยชน์ถึงสี่อย่าง ประโยชน์อย่างแรกคือเราจะได้ทำการกำจัดหญ้าในแปลงแบบถาวรเลยนะครับ จะไม่มีหญ้าขึ้นมา ประโยชน์อย่างที่สองเราจะได้กำจัดขยะที่เป็นขยะของการเกษตรของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเศษใบไม้ เศษกิ่งไม้หรืออะไรต่างๆนะครับ เราก็จะมาใช้เป็นทำปุ๋ยไว้ในแปลงเลย ประโยชน์อย่างที่สามก็คือเราจะได้ปุ๋ยอยู่ในแปลงของเราเป็นจำนวนมาก แล้วก็พืชผักในแปลงที่เราทำเนี่ยก็สามารถกินได้นาน ประโยชน์อย่างที่สี่คือเราไม่ต้องทำเป็นลักษณะผักยกแคร่ ที่จะต้องไปเสียเงินซื้อเหล็ก ซื้อกระเบื้อง ซื้ออิฐบล็อกมาเพื่อยกแคร่ขึ้นมาให้สูงสำหรับรูปแบบในการทำก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ลุงแดงจะใช้กระเบื้องเก่า ซึ่งมีความยาวประมาณเมตรยี่สิบเอามาตัดเป็นท่อน ท่อนละสี่สิบเซนแล้วก็ฝังลงไปในดิน ลักษณะนี้ นะครับ ฝังลงไปในดินประมาณสิบเซนพอเราฝังกระเบื้องเสร็จปุ๊บเราก็จะทำการขูดหญ้าในร่องแปลงนะครับนี่ประโยชน์อย่างที่หนึ่งนี่เราจะได้แล้ว ในร่องยาวไปนะครับ เห็นไหมครับ จะไม่มีหญ้าขึ้น นี่เป็นการบล็อกหญ้าให้อยู่ในรูปแบบของแปลง แล้วก็ประโยชน์อย่างที่สองก็คือเราสามารถกำจัดพวกเศษไม้ลักษณะพวกนี้ เศษใบไม้ ต่างๆที่เป็นขยะในแปลงเกษตรของเราให้หมดไป แล้วเมื่อเศษใบไม้ เศษหญ้ากิ่งไม้ผุพังก็จะเป็นปุ๋ยอยู่ในแปลง ลักษณะที่ว่าอยู่แบบยาวเลย กินได้นานเราไม่ต้องไปหาปุ๋ยมาใส่บ่อยๆ ประโยชน์อย่างที่สี่ก็คืออย่างที่บอกไปก็คือเราไม่ต้องไปซื้อเหล็ก ซื้อกระเบื้อง ซื้อกระเบื้องอะไรมาทำเป็นลักษณะผักยกแคร่นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งในการที่จะทำแปลงเกษตรแบบยั่งยืนนะครับ ก็คือเราจะใช้ผ้า พลาสติกสีดำ ตัวนี้นะครับ ปูพื้นลงไปเพื่อกันไม่ให้หญ้าสูงขึ้นมาหญ้าที่อยู่ใต้ดินจะไม่มีโอกาสโผล่ขึ้นมาอีกเลย ทีนี้เราก็จะปูต่อไปจนเต็มพอเราปูพลาสติกเต็มแปลงแล้วนะครับ เรียบร้อยลักษณะนี้ต่อไปก็จะใช้ทรายสาดลงไปบนพื้นของพลาสติกที่เราปูรองไว้นะครับ ลักษณะนี้ครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะใช้ปุ๋ยคอกหรือขี้งัวโรยที่ด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งดำเนินการโรยได้เลยครับ พอประมาณ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องโรยให้หนาจนเกินไปนะครับขอให้มีขี้งัวให้มีจุลินทรีย์ที่อยู่ในขี้งัวเนี่ยอยู่ในพื้นเพื่อเวลาเราใส่พวกเศษไม้เศษใบไม้ลงไปจะได้เป็นตัวช่วยย่อย อีกทีหนึ่งนะครับ จะใช้ขี้งัวประมาณกระสอบเศษๆครับประมาณกระสอบครึ่งนะครับต่อไปนะครับเราก็จะใช้เหล็กแทงผืนผ้ายางหรือไอ้ผ้าพลาสติกที่เราปูไว้ตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยให้เกิดเป็นรูเพื่อการระบายน้ำที่ดีนะครับแทงทีๆได้ยิ่งดีครับเมื่อเราทำการเจาะรูที่พื้นผ้าพลาสติกเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะเอาเศษไม้สำหรับเศษไม้เนี่ยจะมีอยู่สองขนาดนะครับขนาดใหญ่ขนาดเล็ก ด้านนี้เป็นขนาดใหญ่ครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นขนาดเล็กๆให้เอาไม้ขนาดใหญ่ วางข้างล่างก่อนแล้วค่อยเอาเศษไม้เล็กๆเนี่ยวางทับด้านบน แต่ลักษณะการวางไม้ก็จะวางไปอย่างนี้ครับ การวางไม้แบบนี้จะทำให้เกิดช่องว่างมีโพรงอากาศพืชเราก็จะได้อากาศทั้งบนดินและใต้ดินเราจะวางลักษณะนี้ไปจนเต็มสำหรับไม้ใหญ่เมื่อเราไปลงไม้ที่ว่ามีลักษณะท่อนใหญ่ลงไปแล้วนะครับ ลักษณะนี้เรียบร้อยต่อไปเราก็จะลงไม้ท่อนเล็กนะครับ เนี่ย เป็นกิ่งเป็นก้านเป็นสาขาอะไรมันต่างๆเนี่ยเราก็ใส่ลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อ ปิด ช่องว่างของแปลงอีกนิดนึงนะครับช่องว่างของไม้แต่ละท่อนที่มันไม่ชิดกันไม่ติดกันและเมื่อเราลงเศษไม้เล็กไม้น้อยจากกองเนี้ยที่ว่าเราเตรียมไว้นะครับ รูปร่างหน้าตาของแปลงก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ครับในขั้นตอนการปฏิบัติต่อไปก็คือเราจะใช้ ใบไม้เก็บไปหามานะครับเราก็จะมาโรยใส่ในแปลงเลยโรยไปให้เต็มจนถึงขอบกระเบื้องนี่แหละเพื่อใบไม้เน่าเนี่ยมันก็จะช่วยเป็นปุ๋ยอยู่ในแปลงเลยนะครับเน่าเปื่อยแล้วอะไรเงี้ย ถ่ายตอน สังเกตใบไม้ที่เราเก็บเก็บมานะครับก็จะมีลักษณะของความ เริ่มที่จะเปื่อยยุ่ยแล้วนะครับก็พร้อมที่จะ เป็นปุ๋ยให้กับพืชผักที่เราจะทำการปลูกนะครับ ไม่ต้องกดไม่ต้องขึ้นไปย่ำเขานะครับ ปล่อยธรรมชาติเลยและเมื่อเราปูใบไม้ลงไปเสร็จในแปลงให้สังเกตดูนะครับเนี่ยปูจน ชิดขอบมาเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเหยียบต้องย่ำนะครับปล่อยไปแล้วเดี๋ยวเขาจะยุบตัวลงไปเองพอเวลาเขาเน่าเปื่อยแล้วลุงแดงถึงบอกว่าให้ใส่ถึงขอบกระเบื้องต่อไปก็จะเป็นอีกหนึ่งชั้นก็คือจะใช้ขี้งัวเพื่อเพิ่มสารอาหารให้กับเขาอีกอันนี้เป็นขี้งัวเก่านะครับเก็บไว้นานมากแล้วอันนี้เราก็จะใช้โรยลงไปบนหน้าใบไม้อีกครั้งหนึ่งการโรยก็ให้โรยลักษณะนี้ไม่ต้องให้หนามากโปรยๆลงไป อย่างเงี้ย ก็จะทำให้จุลินทรีย์ที่มีอยู่ในขี้งัวเนี่ยแล้วก็สารอาหารในขี้งัวเป็นอาหารของพืชส่วนจุลินทรีย์ก็จะช่วยย่อยใบไม้ไอ้พวกกิ่งไม้อะไรต่างๆที่เราใส่ลงไปในแปลงเนี่ยก็จะเป็นปุ๋ยให้กับพืชที่เราจะทำการปลูกแล้วเมื่อเราใส่ขี้งัว หรือว่าปุ๋ยคอกลงทับบนใบไม้แล้วนะครับเราก็จะทำการเติมความชื้นให้กับกองปุ๋ยของเราเนี่ยครับหรือว่าไอ้แปลงเนี่ยครับโดยการใช้น้ำเนี่ยฉีดไปเลยการให้ความชื้นให้พอประมาณนะครับไม่ต้องให้แฉะมากจนเกินไปลักษณะเนี้ย เพื่อจุลินทรีย์ที่ว่าอยู่ในขี้งัวเนี่ยเขาจะได้ออกมาทำงานทำการย่อยสลายใบไม้กิ่งไม้อะไรที่เราใส่ลงไปในแปลงนี้ในขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะเอาหน้าดินเนี่ยที่ผสมกับมูลสัตว์ผสมแล้วก็มาปิดหน้าของแปลงอีกครั้งหนึ่ง นะครับเป็นขั้นตอนเกือบจะสุดท้ายแล้วแต่ขั้นตอนสุดท้ายคือจริงๆเมื่อเราผสมดินกับขี้งัวแล้วปิดไปบนใบไม้แล้วเนี่ยก็คือการเอาฟางมาปิดแล้วรดน้ำก็จะเป็นการเสร็จอันนี้เป็นหน้าดินนะครับหน้าดินที่เราขุดจากในแปลงนั่นแหละครับแล้วก็เอามาทำการร่อนเพื่อเอาหญ้าออกเศษหญ้าอะไรต่างๆเนี่ยจะไม่มีเหลือแล้วให้สังเกตดูว่าจะไม่มีหญ้าขึ้นเลย ตามดินที่เราขุดไว้ การผสมก็อย่างนี้ครับเขาขี้งัวหรือปุ๋ยคอกให้เข้ากับดินต่อไปก็จะทำเป็นห่วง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 ไปแล้วก็สาดใส่แปลงสาดใส่แปลงไปเรื่อยๆจนสุดแปลงลักษณะการเอา หน้าดินที่ผสมกับมูลสัตว์ ใส่ลงในแปลงก็เกลี่ยไปให้ทั่วให้ปิดใบไม้ที่เราใส่ลงไปทั้งหมดนะครับ ลักษณะนี้ครับ ทำแบบนี้ไปจนสุดแปลงและหลังจากที่เราเอาดินปิดหน้าใบไม้จนเสร็จทั้งแปลงนะครับขั้นตอนสุดท้ายของการทำแปลงผัก หรือแปลงเกษตรแบบยั่งยืนในสไตล์ของลุงแดงก็คือได้ประโยชน์สี่อย่างคือ หนึ่ง ได้กำจัดวัชพืช สอง ได้กำจัดขยะ สาม ได้ปุ๋ยอยู่ในแปลง เต็มที่นะครับ และตัวสุดท้ายก็คือได้ความประหยัดสำหรับขั้นตอนสุดท้ายก็คือการกุมฟางจากนั้นก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วก็ ปล่อยทิ้งไว้ประมาณสักสองเดือนเราก็จะเริ่มปลูกผักอะไรบนนี้ได้เลยสำหรับวันนี้เกษตรอินทรีย์ดินดีกับลุงแดงก็ขอจบการทำแปลงเกษตรแบบยั่งยืนและถาวร ไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ